จะเป็นเรื่องของ Master นะครับ ตัวต่อมาก็คือเรื่องของ Product Category ก็คือ กลุ่มของสินค้าประเภทสินค้านะครับ กลุ่มของสินค้าและประเภทสินค้าเนี่ย อันนี้ implement ได้หลากหลายนะครับ โอเค สมมติเรามาสร้างก่อน ผมทำสามตัวนะครับ วัตถุดิบ สินค้าระหว่างผลิต สินค้าสำเร็จรูป เอาสาม packaging อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผมเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ Parent จะมีไม่มีก็ตามใจนะครับ คราวนี้ตัวนี้ถ้า Parent ผมเป็น all ก็ได้ หรือจะไม่มีก็ได้นะครับ สมมติผมเป็น all ก่อนนะครับ use final standard cost อ่า อันนี้ตอนที่ทำบัญชีต้นทุน ตอน stock card ของบัญชี เดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ step ต่อมานะครับ วิธีการให้ เบิกสินค้าให้เอาดูว่าจะเอา FIFO หรือ LIFO นะครับ ก็คือเข้าก่อนออกก่อนหรือเวเวลา Odoo จองสินค้าให้เนี่ยจะใช้ FIFO หรือจะใช้ LIFO นะครับ ถ้าไม่ระบุ default FIFO นะครับ ถ้าไม่ระบุ default FIFO costing method นะครับ standard price FIFO หรือ average cost สามตัวนะครับ ไม่เหมือนกันเลย นะครับสามตัวไม่เหมือนกัน เดี๋ยวตอนถึงบัญชีเดี๋ยวเราค่อยมามามาโฟกัสกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ใช้ standard cost ก็คือ fixed cost นะครับ fixed cost ไม่ง่ายก็คือ fixed cost inventory valuation จะเป็น manual หรือ automatic นะครับ ตอนนี้ของ manual ก่อนนะครับ ถ้า automatic เนี่ยเราจะต้องระบุข้างล่างด้วยก็คือ automatic เนี่ยจะทำงานเมื่อ คุณ post picking นะครับ คุณ post คุณคุณดันเอกสารของ stock picking เนี่ย มันก็จะไป post journal ของฝั่งบัญชีต้นทุนใน cost ที่คุณระบุไว้ ก็คือปริมาณคูณด้วย cost ไปโพสที่ journal นั้นนะครับ ซึ่ง Odoo ดีนะ แต่ยังใช้ไม่ได้กับประเทศไทย Odoo ดีนะครับ โอเคครับ Product Cat นะครับ มีประมาณนี้สำเร็จรูป ถ้าผมจะทำเพิ่มก็เป็นอย่างนี้ครับ ง่ายไหม สินค้าผลิตแล้วก็วัตถุดิบ อืมนะครับ แล้วก็ เอ่อ packaging ภาษาอังกฤษง่ายกว่าเนาะ โอเค ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วแต่คุณนะครับโอเค Product Category นะครับ เอาไว้ใช้เพื่อจัดกลุ่มสินค้านะครับ แล้วก็ วิธีการเบิกทำแบบ FIFO LIFO แล้วก็ Costing Method นะครับ Standard นะ ผมใช้คำว่า Standard นะครับ ที่จะโพสต์บัญชีให้ โอเคครับ เท่านี้ครับ